สร้างเหตุให้สมความปรารถนา สร้างเหตุคือเหตุดี เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านทุกคนที่ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นให้ชีวิตพระสงฆ์สามเณรถือว่าเป็นผู้นี้สิมีเจริญในธรรมสี่ประการเนี่ยจังเจริญอายุเจริญวรรณะ เจริญสุขะเจริญพละ เพราะว่าเป็นคนเฮาให้ชีวิตคน ผู้ที่อายุสั้น ผู้น้อยเตี้ยเสียขา เฮ็ดอีหยังก็บ่ค่อยจะเจริญก็เป็นผู้ที่หนึ่ง เบียดชอบเบียดเบียนคนอื่น หรือ ไปอยู่ไสก็สบายเนาะเพราะฉะนั้นก็บุญวันนี้เขาก็ ถือว่าเขามีความพร้อมแล้วเหตุกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็เอาความดีความงามอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเฮาผู้เป็นญาติของเฮาผู้ตายที่จากผู้ล่วงลับ และแผ่ไพศาลไปให้กับญาติพี่น้องผู้ยังมีชีวิตอยู่ วะ ปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติ ราโสยถา สัพพิติโย วิวัชชัน โรโค วินัสสตุมาเตภวัน สนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ วตาสัพพธัมมา นุภาเว นะสทาโสทิภวันตุเตภวัน พมังคลังราคันตุนะสทาโสทิภ วันตุเต อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัจจยกุณ ปะการา จะ มาตา ปิตา จะ ญาตะกา ปิยะ มะมะ สุริโย จันทิมา ราชา กุณะวันตา ปิ จะ บรหมา มารา จะ อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัญจะ ติวิธัง เทตุ ขิปปัง สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัง ทินนัง พลัง ละภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ พุทธาธิปปาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม นาโถ ปัจเจกะ จะ สังโฆ นาโถตตโร มะมัง เตโสตตมะ ละภันตุ มา
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
เนี่ย เซา แต่ว่าประกาศเพิ่นเลยเซาแต่ของเนาะ